สวัสดีเจ้าค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miracle Kingdom Tarot วันนี้ เราจะมา stream สดกันนะเจ้าค่ะ กับ คลิปสั้นรายวันกับ topic ส่องใจใครคนนั้น นะเจ้าค่ะ คุณเป็น อะไรนะ ในสายตาเขา แล้วความรู้สึกที่แท้จริงของเขา เกี่ยวกับคุณตอนนี้ในตอนนี้ความรู้สึกแท้จริงเขาคืออะไรนะคะ เราจะมาดู กันเลยนะเจ้าค่ะว่า ส่องใจใครคนนั้น เป็นคลิปสั้น บทที่ 6 นะเจ้าค่ะ กับ คลิปสั้นวันนี้ใน topic นี้ คุณเป็นอะไรในสายตาเขา นะมาดูกันเลย เราจะใช้นะไพ่ด้วยกัน 3 deck ด้วยกัน อันนี้จะเป็นการแสดงออกความรู้สึกของเขาในปัจจุบันนะเจ้าค่ะ แล้วเป็นWheel of the Year ส่วน เทพธิดาเทริมาคนสวยของเรานั้นจะเป็นความรู้สึก มีเอฟเฟกต์หน่อยหนึ่งนะเจ้าค่ะ มีเจ้าหญิง เจ้าหญิงน้อยของเรากำลัง ทัวร์ YouTube เหมือนกันนะเจ้าค่ะ เจ้าหญิงเทเลมาของเรานะคะจะมา เล่าเรื่องมาบอกนะเกี่ยวกับความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามีกับเรา แล้วก็ จักระวิสตอมนะคะเราจะให้เป็น บทสรุปแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ พร้อมทั้งคำแนะนำจากออโต้คาของเรา ซึ่งมียูนิคอร์นแล้วก็ Romance Angel แล้วก็ Angel Answer นะเจ้าค่ะ ความรู้สึกของเขาการแสดงออกของเขาใน ปัจจุบันนะคะที่เห็นก็คือมันมีความเจ็บ ลึกมันเป็น10ดาบอะค่ะ10ดาบที่แสดงถึงความเจ็บปวดแบบเหมือนกับไว้อาลัย ไว้อาลัยให้กับความเจ็บปวดนี้ เหมือนกับถ้าเรื่องราวมันจะน่าจะหมายถึงนะคะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมานานแล้วซะมากกว่า เพราะว่า มันมี Hermit ค่ะตรงนี้มันมีการเงียบกันไปแล้วเขาก็อยู่กับความเงียบอยู่กับตัวเองนะอยู่กับตัวเองนะคะถึงเขาจะมีความรู้สึกผิด กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบอกได้เลยแหละว่าต้องเป็นตัวคู่กรณีของ FC ของเราแน่นอนที่เป็นคนผิดเพราะว่ามันเป็น5ถ้วยเลยแหละความรู้สึกผิดที่ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นความเจ็บไม่ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนานหรือยังความเจ็บปวดนั้นยังคงสดใหม่ในความรู้สึกของเขา นะคะแล้วมีความ คิดถึงมันเป็นความคิดถึงที่อาจจะเป็นทั้งความคิดถึงถึงความหอมนะฮะที่อาจจะเป็นความหอมจาก ภายนอกก็คือร่างกายของ FC ของเราอาจจะเป็นคนมีผมหอม มีเนื้อตัวหอม หรือเป็นความดีงามค่ะ เป็นคุณงามความดีของเราที่เคย ปฏิบัติต่อเขานะคะมันมีความจริงใจอยู่ในนี้ ในย่านหนึ่งอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาที่เขายังคงมีความรู้สึกปรารถนาดี ความรู้สึกดีให้กับเราอยู่นะคะกับความรู้สึกที่เขาผิด หรืออีกในย่านหนึ่งก็คือเขารู้ว่าคุณนั้นแสนดีนะคะ เขารู้ว่าคุณนั้นเป็นคนใจดี คุณแสนดี แต่จะอย่างไรก็ดี แม้จะรู้สึกผิดแล้วก็เจ็บปวดรวดร้าวอย่างไรก็ดี การแสดงออกที่เราเห็นก็คือ King of Swords ค่ะ บอกเลยค่ะว่าแข็งกระด้างนะฮะแข็งกร้าวไม่ได้มีความอ่อนโยนอะไรหรอกกับการแสดงออกที่เราเห็น ก็คงยังคงถือดาบตั้ง เจ็บอย่างไรกูก็จะสู้เจ็บอย่างไรกูก็ไม่ลดละหรอก ภาพที่เราเห็นภายนอกนะคะก็คือไม่มีการลดลาวาศอกเขายังคงเป็นคนเนี่ยฮัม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 เหมือนเดิมนั่นแหละนะเพราะว่าเป็นKing of Wands ผู้ที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีบุคลิกหน้าตานะฮะมี แรงดึงดูดเพศตรงข้ามได้อย่างยอดเยี่ยมนะ น้ำลายหกกันเลยแหละพ่อประมาณนี้นะฮะ เขาก็เลยเลือกนะฮะกับการแสดงออกของเขาที่เขาแข็งกร้าวก็คือไม่มีการทำ take action อะไรแน่นอนค่ะ ก็คืออยู่กับตัวเอง หาคำตอบ หาแสงสว่าง หาแนวทางให้กับตัวเองนะฮะกับความรู้สึกที่ ไม่ว่าเหตุการณ์จะจบไปนานแค่ไหนก็ช่างนะฮะ บางกรณีบางดวงชะตาบางคู่อาจจะเพิ่งสดๆร้อนๆที่เขายังรู้สึกเจ็บและรู้สึก ผิดหวังกับตัวเอง มันเป็นความรู้สึกผิดที่เกิดจากการกระทำของตัวเอง มันล้มระเนระนาดค่ะทั้ง5ถ้วย ภาพไพ่ของ Wheel of the Year นั้นรุนแรงค่ะ ไม่เหลือแม้แต่ถ้วยเดียวค่ะ อุตะเลยแหละแม่เจ้านะฮะ แล้วทีนี้นะคะ ก็ไม่ทำอะไรค่ะ อยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ หาคำตอบ หาแสงสว่างให้กับความรู้สึกของตัวเอง เพราะว่าแต่ไพ่ไม่ได้บอกนะฮะ ไม่ได้เล่าเรื่องว่าเรื่องราวที่มันจบไปในการส่องใจใครคนนั้นที่ถามเขาว่าเราเป็นอะไรในสายตาเขา แล้วก็ความรู้สึกแท้จริงของเขาในตอนนี้นะฮะ ก็คือไพ่ไม่ได้ร้อยเรียงมาบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่มันมีภาพจากบทสรุปที่เราเห็นนะฮะ ก็คือมี Tower ที่เกิดขึ้น ซึ่งน่าจะเป็นการเตะปลั๊กครับท่าน <laughs> ไม่เตะมันไม่หนุกหรืออย่างไรนะ ถึงต้องเตะกันตลอดนะ ซ่อนอย่างไรมัดอย่างไรก็คงเจอกันยังเจอกันอยู่นะฮะ น่าจะเป็นการจบแบบนะ ไม่ให้กรุรู้ตัวเลย ไม่บอกล่วงหน้ามั่งเลยนะ ว่ามึงจะเตะกรุประมาณนี้นะ นะคะก็เกิดเหตุการณ์มันคงเป็นความผิดมหันต์นั่นแหละถึงเขาได้รู้สึกผิดอย่างมากมายแม้จะมีความคิดถึงมีความห่วงหาอยู่ในหัวจิตหัวใจการแสดงออกก็คือถือดาบถือดาบแล้วก็ยังคงโปรยเสน่ห์ค่ะบริหารเสน่ห์ต่อไป yes นะเข้าท่านะ บริหารเสน่ห์ต่อไปนะพี่พี่พี่เอาให้สะใจนะพี่พี่ แล้วก็นั่งจมอยู่กับความทุกข์นี่ให้สบายใจเลยพี่นะพี่ไบโพล่าหรือ one hundred โพล่าพี่ อารมณ์หนึ่งนี่แบบเบิกบานนะแข็งกร้าวดุดันคิดถึง โหยหาคร่ำครวญมาหมดเลยมึงอ่ะเอาทุกเรื่องเอาทุกรสนะฮะ ทีนี้ก็มาดู ก็ อันนี้คือนะเจ้าหญิงน้อยแข่งกับแม่นะคะ มาดูถึงตอนนี้ก็คือ ความรู้สึกเนาะถามว่าเราเป็นอะไรในสายตาเขาและความรู้สึกแท้จริงพี่เอ้ยฟิน FC เจ้าขา FC ที่รักของเราฟินเลยเจ้าค่ะเพราะว่าอะไร ก็มาทั้ง4ถ้วย4เหรียญแล้วก็7เหรียญ4เหรียญกับ7เหรียญมามันชอบมาคู่กันนะ ก็คือความคิดถึง ความคิดถึงยังคงมีอยู่ในเนี้ยความคิดถึง ความที่ไม่สามารถปล่อยวางเราได้นะไม่สามารถปล่อยไม่สามารถวางออกไปจากความรู้สึกของ ความห่วงหาอาทรของเราไปได้ค่ะมีความฝันมีการบล็อกกันไปนะคะ อาจจะเป็นการบล็อกความรู้สึกหรืออาจจะเป็นการบล็อกการสื่อสารอาจจะเป็นเขาที่บล็อกเราหรือโดนเราบล็อกนะคะเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะมันมีความ ฝันอยู่ในนี้ความมโนค่ะมโนแตกเลยแหละนะกับเรื่องราวที่มันจบไปเขาบอกว่าจบแล้วจบแล้วแต่เขาก็ยังวิตกจริตคิดมากวิตกจริตคิดมากกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะฮะ ยังคงโหยหวน คำครวญนะประมาณนั้นค่ะ โหยหวนคร่ำครวญกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นค่ะเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณคือความอบอุ่นคือบ้านอันแสนดี นะน่าจะเคยเป็นบางกรณีนะคะบางคู่อาจจะเป็นสามีภรรยากันนะคะเขาคิดถึงบ้านแห่งความสุขนะมีความหวงแหนมีความคิดถึงสมบัติของฉันแอบหึงแอบหวงแอบหวงเธอไม่ให้นะยังคงมีอารมณ์นี้อยู่นะคะ มีความหวงแหนนะแอบหึงแอบหวงอยู่นะคะ แล้วก็ยังคงวิตกจริตคิดมากอ่ะปล่อยวางไม่ได้อะคุณ ปล่อยไม่ได้หรอกเนี่ยทั้งที่เล่นใหญ่ไปแล้วนะคะ เล่นใหญ่ไปเยอะแหละอุตะ5ถ้วยเลยแหละนะแต่ก็ปล่อยไม่ได้มีความรู้สึกว่าบ้านเรานะคะคุณคือบ้านแห่งความสุขเป็น10ถ้วยนะคะ อาจจะเป็นสามีภรรยากันเป็นครอบครัวกันนี่แหละหรืออาจจะเคยวาดฝันกันถึงวัน การแต่งงานนะคะแต่ว่ามันยับลงไปก่อนซึ่งไพ่ไม่ได้บอกเหตุผลนะฮะ แล้วทีนี้ ก็ มาดูนะฮะก็คือเขาปล่อยวางไม่ได้ถ้าถามว่าคุณคืออะไรในสายตาเขาบอกเลยค่ะคุณคือความอบอุ่น คุณคือความน่ารักที่เขาไม่สามารถปล่อยได้คือสมบัติอะมันแอบหึงอะคุณ ในสายตาคือแอบหึงแอบหวงแอบหวงไม่หายเนี่ยนะถ้าถามว่าในสายตาคือนี่คือความสุขที่แท้ ความรู้สึกที่แท้จริงของเขานะละเมอละค่ะละเมอแต่มันมีการบล็อกกันอาจจะเป็นการบล็อกความรู้สึกหรืออาจจะเป็นการบล็อกการสื่อสารอาจจะเป็นเราหรือเขาได้ทั้งนั้นนะฮะเพราะว่าเรื่องมันจบแต่เขาบอกตัวเองว่ามันจบไปแล้วแหละ จบแล้ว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 ก็นั่งกลุ้มอกกลุ้มใจวิตกจริตคิดมาพี่เล่นให้ใหญ่เล่นให้หนักนะ เอาให้พอพี่ นะ นะแล้วทีนี้เราก็มาดูค่ะว่าบทสรุปและแนวโน้มความสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างไร นะคะบทสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์มันออก Tower แบบนี้นะคะเป็นตัวมันมีนะคะแล้วมันมี6ดาบ6ไม้เท้า นะคะมีการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่เป็น The Star แล้วก็ Hermit แต่คุณเอ้ยนะ Hermit มาจริงแหละ Hermit นะมาทั้งความรู้สึกมาทั้งบทสรุป ซึ่งถ้าเป็นบทสรุปมันจะหมายถึงนะคะ หมายถึงว่าเขายังหาหนทางค่ะมันเป็นการหาหนทางหาทางออกในการที่อยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะในการที่กลับมาเริ่มต้นใหม่ซึ่งมีความมั่นอกมั่นใจว่าจะเป็นไปได้ในระดับหนึ่งคือมันมี Six of Wands มาบอกว่า บางดวงชะตาบางคนจะกลับมาได้แน่นอนค่ะเขามีความมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกมากค่ะเพราะว่ามันมาคู่กับ4ไม้เท้านะคะแล้วก็10ถ้วย ซึ่ง10ถ้วยเนี่ยในความรู้สึกที่แท้จริงก็ออกมาแล้วในบทสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ก็ออกมามันมีความรู้สึกความหวงแหนความคิดถึงอยากจะกลับมาอย่างมั่นอกมั่นใจแต่นะคะ บางดวงชะตานั้นต้องใช้เวลานานมากเลยแหละ บางดวงชะตานะคะต้องใช้เวลาเลยแหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นแค่เด็กนะฮะถือ King of Swords นะคะ ก็คือคงต้องใช้เวลาคือตอนนี้เขามีบางดวงชะตาก็คือได้แค่แอบส่องแอบมองค่ะ แอบส่องแอบมองนะแอบหึงแอบหวง คิดถึงเธอไม่หายบ้านของฉันครอบครัวของฉันความมั่นคงของฉัน สบายพี่เมื่อกี้ตอนมันสายไปไหมนี่พี่จ๋านะคะ ซึ่งบางดวงชะตาถ้า Six of Wands นะคะมาอยู่มามี Tower มาอย่างเงี้ยนะคะในบทสรุป จะมีบางดวงชะตาที่จะ very soon ปรบมือเราได้ค่ะ FC น่ารักของเราบางดวงชะตานะคะจะมีการติดต่อกลับมาจะมีการติดต่อกลับมาหรือจะมีการกลับมา คืนดีกันนะคะในเร็วเดี๋ยวนี้มาแบบไม่ให้กรุรู้ตัวแหละตอนไปมันก็ไม่บอกล่วงหน้าค่ะตอนมามันก็ไม่บอกแหละบางดวงชะตานะคะบางคนมันจะจู่โจมค่ะเพราะว่าไร้ซึ่งคำพูดเนี่ยคิดถึงขนาดเนี้ยนะฮะมันไม่มีคำจะแก้ตัว จะพูดอะไรก็พูดไม่ได้ พูดอะไรก็อาจจะพูดไม่ออก ก็อาจจะมีลักษณะเหมือนบางดวงชะตา จะมีการจู่โจมไอซ์ FC ของเราดีใจหรือเสียใจคะ นะ จะมีการจู่โจมบางดวงชะตานะฮะ จะมีการมาแบบไม่ให้รู้ล่วงหน้าค่ะ แต่บางดวงชะตาก็ได้แค่แอบส่อง แอบมองชะเง้อคอยาวเป็นอีราฟไปแหละนะ จะบอกให้ ทำอะไรไม่ได้นะฮะ King of Swords เนี่ย มันไม่มีความพร้อมอะค่ะ ความพร้อมในทุกๆด้านไม่มีค่ะ เป็นแค่เด็กถือดาบเนี่ย ได้แค่ส่อง ได้แค่มอง ได้แค่เมียง วัยวุฒิคุณวุฒิอะไรไม่มีความพร้อมสักอย่างค่ะ ได้แต่เมียงแต่มอง แต่บางดวงชะตานะคะ บอกเลยค่ะว่า very soon จะมีมาแบบเซอร์ไพรส์นะคะ ไม่บอกกล่าวล่วงหน้าหรอก เพราะว่าอะไร มันคิดถึงใจจะขาดนะ มันมีความห่วงหาอาทรในนี้เยอะมากอะค่ะ นะนี่คือความรู้สึกข้างในของเขาคือ4เหรียญกับ7เหรียญนี่มันบอกเลยเดี๋ยวว่า มึงทนได้มึงทนไปมึงนั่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 งจมนั่นแหละเอาให้พอใจพี่ ทนให้พอนะพี่นะ FC ของเราคิดถึงใจจะขาดอยู่แล้วพี่จะทนไปเพื่อ นะอยากจะ จริงๆเลยนะ หมั่นเคี้ยว นะคะก็มันจะมีนะคะความรู้สึกก็คือมันจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่แน่นอนค่ะนะ The Star บางดวงชะตานะเจ้าค่ะ แต่ดูแล้วมันน่าจะเป็นส่วนมากแต่ส่วนน้อยอะค่ะคือความพร้อมไม่มีนะคะได้แค่ เป็นยีราฟค่ะชะเง้อคอยาวส่องค่ะส่องอย่างเดียวพี่ส่องค่ะชาวส่องนะคะ บางดวงชะตาอาจจะเพิ่งจะหาทางแหละตื่นแล้วแหละตื่นแล้วแหละรู้แล้วแหละว่าอะไรในใจคืออะไรน่ะตื่นแล้วแต่ยังหาทางมาไม่เจอก็มีนะฮะบางดวงตาแต่บางดวงตาค่ะเตรียมรับได้เลยค่ะเซอร์ไพรส์แน่นอนค่ะ เพราะคุณคือความมั่นคงของเขาคุณคือ10ถ้วยอ่ะดูสิออดอ้อนเลยออดอ้อนอ่ะเขาจะมาอ้อนคุณแล้วแหละนะ ทีนี้เราก็จะมาดูค่ะ บทสรุปแนวโน้มความสัมพันธ์บอกไปแล้วเราจะมาดูคำแนะนำของออร่าค้าของเรามันมีคำว่า this should be the one บอกได้เลยค่ะว่าคุณคือหนึ่งเดียวในใจของเขานี่ถามว่า นะคุณเป็นอะไรในสายตาของเขานี่บอกได้เลยค่ะไม่รู้ล่ะไพ่เข้ามาอวยอ่ะ คลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเราเขาช่างอวย FC แสนดีของเราเนาะก็นะฟินกันไปค่ะจะยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะเจ้าค่ะ <laughs> เพราะว่าไพ่ของเรานี่อวยจังแหละอวยจริงอวยจังนะฮะคุณคือนะฮะหนึ่งเดียว ของเขานะเขาคือหนึ่งเดียวของคุณหรือไม่นะฮะถ้าใช่นะฮะถ้าคุณมีความเชื่อนะฮะในนี้มันมีคำว่า adventure รับรองค่ะแบบนี้ต้อง adventure แน่นอน เนี่ยถ้าอุตะ10 ถ้าเขารู้สึกเสียใจ5ถ้วยแบบนี้นะฮะ FC เรานั้นล้มทั้งยืนมาแล้วแหละนะคางเหลืองปางตายกันมาแล้วแหละบอกให้เลยแหละ ถ้าเขายังอุตะ10ดาบอยู่แบบนี้รับรองค่ะคนที่ถูกกระทำนั้นไม่ธรรมดาแน่เขา10ดาบเราอาจจะ20-30ดาบไปเลยประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นขบวนการ adventure เกิดขึ้นแน่นอนค่ะแล้วมีคำว่า patient ก็คือ divine order divine timing ค่ะมันอาจจะเป็นนะฮะกลไกการทำงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไม่การทำงานของจักรวาลการแยกนะฮะ การจบสิ่งหนึ่งนะเพื่อเริ่มสิ่งใหม่ที่ดีกว่านะฮะคุณเชื่อไหมว่าเขาเป็นอย่างเนี้ย ว่าเขาคิดถึงคุณแบบเนี้ยว่าเขารักคุณแบบเนี้ยเขาโหยหาคุณแบบเนี้ยคุณเชื่อไหมนะฮะถ้าคุณเชื่อสัญชาตญาณคุณจะเป๊ะเวอร์ค่ะ นะสัญชาตญาณคุณจะบอกว่าจริงหรือไม่จริง คลื่นพลังอย่างรู้แสนดีของเรานั้นเวอร์ไปหรือเปล่าคุณจะรู้ของคุณเองอะค่ะนะว่าเขานั้นจะกลับมาแสนดีแบบนี้หรือไม่นะคะให้ใช้สัญชาตญาณของคุณเป็นตัวแปรถ้าคุณเชื่อไพ่เราจะอวยนะฮะบอกว่าถ้าคุณเชื่อนะ Big Happy Change ค่ะการเปลี่ยนถ่ายไปสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่แน่นอนค่ะนะฮะแต่มากลับมาครั้งนี้ถ้าเคยเป็นสามีภรรยากันมากลับมาแต่งใหม่นะเจ้าค่ะ ไม่ได้นะ พูดแล้วพูดอีกพูดซ้ำพูดซากพูดแล้วไม่เบื่อพูดอยู่นั่นแหละไม่เคยเบื่อพูดด้วยนะฮะเพราะว่า ประตูวิวาห์นะคะมันเป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัยให้กับชีวิตไปสู่ความสุขนะไปสู่ความมั่นคงการบอกกล่าวเนาะบอกกล่าวผู้หลักผู้ใหญ่บอกกล่าวผีบ้านผีเรือนอะไรก็ดีนะคะต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะถ้าเขาทำให้คุณเจ็บคุณต้องเอาให้เข็ดเลยค่ะบอกเลยว่างานแต่งฉันต้อง จัดใหม่นะ นั้นข้อมูลเก่าลบไปค่ะนะล้างข้อมูลเก่าแล้วเริ่มต้นใหม่นะคะโดยการจัดพิธีแต่งงานนะจะบอกให้นะคะเขาอยากมาอ่อยคุณความรู้สึกที่แท้จริงอ่ะคุณเขาบางคนเนี่ยแอบส่องแอบมองนี่อยากอ่อยค่ะอยากอ่อยอยากอ่อยมาก อยากมาอ่อยคุณนี่จะบอกให้ อยากอ่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ใช้สัญชาตญาณของคุณเป็นตัวแปรถ้าคุณบอกว่า adventure ไปเถอะพี่ไม่ต้องแวะกลับมานะ ไม่ต้องแวะพี่แค่อยากรู้แค่อยากส่องแค่อยากมองเฉยๆแหละแต่รู้ว่าเอาไม่ได้แล้วแหละ พี่เล่นแบบเนี่ยรู้สึกนะภายนอกยังถือดาบนะคุณ จะบอกให้นะภายนอกยังถือดาบตั้งจ้อง ไม่ลดลาวาศอกหรอกนี่แล้วก็ยังโปรยเสน่ห์อยู่นะคุณ แต่บางคนอยู่กับความสงบนะอยู่กับตัวเองอยู่กับธรรมชาติหาทางออกนั่นแหละนะ แล้วมันก็ยังหามาถึงนี่เลยแหละ คงจะเงียบกริบกันไปน่าจะขาดการสื่อสารไปแล้วนะ ส่วนมากนะคะพลังงานของ FC ของเราน่าจะ ตัดขาดกันไปแล้วส่วนใหญ่เขาถึงได้นั่งเหม่อมองหาเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปสั้นก็คงจะยาวพอสมควรอยู่ไหมนะคะกี่นาทีไปแล้ว นะคะก็บอกได้เลยค่ะว่านะคะคุณคือนี่หนึ่งเดียวของเขาเชื่อไหม เชื่อไหมคุณเทพ <laughs> โอ้ยไพ่ออกมาเวอร์ฟินเลยอะเออเนาะเพราะฉะนั้นถ้าต้องใช้หัวใจของเราค่ะ เป็นตัวขับเคลื่อน แล้วก็รอนะคะรอ divine timing ค่ะ รอให้เขาไป adventure มาก่อน ให้เขาไปจบ วิทยานิพนธ์มาก่อน ให้เขาไปจบวิทยานิพนธ์ไปทำวิทยานิพนธ์จบด็อกเตอร์มาก่อนไหมด็อกเตอร์เรื่องความรักนะแม้จะคิดถึงอย่างไรก็ยังถือดาบจ้องเอาคุณเอายังไง เอาสิ คิดถึงแต่ดาบบริหารเสน่ห์ต่อไปแม่ <laughs> จะพูดคำไหน แต่ว่าในจิตในใจลึกๆน่ะ คิดถึงเหลือเกินเอ้ยไม่อยากจะร้อง อยากจะกรีด เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อ divine timing มาถือการแสงสว่างแห่งความสุข การเปลี่ยนถ่ายไปสู่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่กลับมารอบนี้แต่งใหม่นะเจ้าคะ นะเขากลับมารอบนี้โอ้โหสงสัยกลับมานี่ดูไพ่ดิดูอารมณ์ไพ่สิคุณ อันนี้ก็อ่อยจังแหละ10ถ้วย อันนี้ก็อ่อยจังแหละ อันนี้ก็อ่อยจังแหละ โอ้โห นี่ก็ เพราะฉะนั้นสำหรับ topic นี้นะคะ ถามว่าคุณเป็นอะไรในสายตาเขาค่ะ คุณเป็นสุดที่รักรักรักของฉัน หนึ่งเดียวของฉัน เออประมาณนั้นเลยค่ะ อาจจะฟินไม่ฟินก็ฟังดูนะเจ้าค่ะ ก็มันก็ขัดแย้งแล้วนะขัดแย้งแหละ นั่งเจ็บนั่งปวดนั่งแข็งอยู่ตรงเนี้ยเออแหละนะ เอาให้สบายใจค่ะ เอาที่สบายใจกับพี่นะคะสำหรับ topic นี้สำหรับการ stream สดนะเจ้าค่ะ เพราะว่าที่ stream สดเพราะว่าขี้เกียจตัดต่อละ ตัดแล้วมันก็ เออ ตัดแล้วมันเสียเวลา ก็เลยเอาเป็นว่าเราขอ stream สดแล้วกัน มันจะได้ไม่เสียเวลา หนึ่งเดียวตลอดกาลนานแสนนาน <laughs> ไม่นานไม่นานเดี๋ยวก็มาเนี่ยเดี๋ยวจัดให้เนาะ ขอให้มีศรัทธานะเจ้าค่ะเออ <laughs> โอเคนะสำหรับการ stream สดสำหรับtopic นี้ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับท่านที่กำลังชมอยู่ 20 ท่าน <laughs> ขอบคุณจริง ๆ เจ้าค่ะนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะเจ้าค่ะ ขอบคุณจริง ๆ เจ้าค่ะ สวัสดีนะเจ้าค่ะ FC น่ารักของเราทุกๆคน ขอให้มีความสุขเจ้าค่ะ ปิดตรงไหนเนี่ย